เดี๋ยวรอเอากระปุกออมสินเดี๋ยวตัวไปหาเวลาชี้ก่อน
ครับ วันนี้ผมก็จะมาแข่งกับเพื่อนนะ
แล้วของมาพี่ไหนเพิ่งเซ็นมาพี่เซ็นเลย
เพื่อนท้าผมแข่งสร้างบ้าน
เสร็จแล้วใช่ป่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ
ตอนนี้ผมก็โกงนะ
เพิ่งเซ็นเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะต้องเซ็นบน
โกงมาเล่น
เหมือนถ้าเพิ่งยังไม่เซ็น
ไม่บนไม่ใช่บนล่างด้วยไหมเหรอ
อันนี้ลูก
โกงมาเล่นนะ
เส้นเพิ่งเซ็นแค่
โอ้จะมืดแล้วใช่ไหม
ชั้นเดียวใช่ไหมไม่ได้เซ็นอันนี้ก็ปกติพี่ไม่เป็นแต่ถ้าบางคน
ไม่ไม่ ไม่นะขอดูนี้
เซ็นสองชั้น
ไอ้ตุ๊กอะสองชั้นอะ
ก็ต้องเซ็นเบิ้ลว่าสองชั้น
อืมไอ้ตุ๊กก็เซ็นสองชั้น
จะไปฝั่งนี้
ดูดิเพิ่งเซ็นยังไง หน้าหลัง
อืมแค่นี้พี่
ยังไม่ลบอะไรให้เลยอะ
เขาเสมือนใบจริงไงคะเราเคยเซ็นแบบไหนอะไรแบบนี้
เหรอ ไม่ใช่หมายถึงเนี่ยที่ว่าจะไปลบให้อะไร
อ๋อ
จะลิขิตเมียป่ะ
ไม่ทันแล้ว
อันนี้เลขาตู้ส่งให้เลขาก็ไม่ลบอันนี้คือใบ
ไปนอนก่อนนะ วันนี้ก็ไปนอนก่อน
นี่ ใบที่คร่าว
โอ้ย
อย่างพี่วะ
ระวังตกนะ
ไอ้นรินทร์ไอ้นี่สอนขอดูนรินทร์รัตน์นี่นรินทร์รัตน์เซ็นไว้ยังไงวะ
ตัวแล้วตัวไป ตัวรู้เรื่องอันนี้ป่ะไอ้ ซัมซุงอ่ะโปรโมทน่าดูเลยอ่ะ
ๆรู้ตอนนี้แข่งกันซัมซุง
เห็นไหมเห็นเขาบอกว่าดีอ่ะ
ถามว่าดีไหมถาม
ผลตอบแทนดีมากเลยเห็นเขาบอกเลยชวนพึ่งมาทำอยู่พึ่งบอกไม่มีเวลาหรอกตื้อกูอยู่นั่นแหละ
ไปทำตัวแทนน่ะเหรอ
ก็บอกว่าเนี่ยก็คือว่าเขาว่าได้ระดับที่ว่าเป็นผู้บริหารที่มันได้รางวัลเลยแล้วเขาก็เหมือนกับว่า
อ๋อ
ของตัวเหลือฟิล
ทะลุทีมทำงานอ่ะเขาบอกว่าพึ่งไม่ต้องเอา
อืม
ของพี่เซ็นแค่ตรงนี้ใช่ป่ะ
เคสใหญ่มาหรอก เอาเคสรายเดือนก็ได้
ใช่
เลย
เขาบอกเนี้ย
ค่ะ
เดือนหนึ่ง
เอาเคสรายเดือนก็ได้
สองสามสี่
ก็ได้ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวตัวไปให้เขานี้ก็ได้
พึ่งจะมีเงินใช้เดือนตั้ง 4-5 หมื่นแต่ละเดือนแล้ว
อ่ะกระจก เอ๊ะ ก็ช่วยกันเล่นกัน
อัน
นะ
สองคนขยับไป
อย่างเงี้ย
นี้มันคือการที่
ตอนนี้ก็ช่วยไม่ถนัดอ่ะ
เหมือนยื่นอะไรนะเขาเรียกว่า
มาฝั่งนี้ดีกว่า
ยื่นความหวัง
เขา
ช่วยกัน
กว้าง
บอกว่าเอาเคสแค่ว่าจ่ายรายเดือนก็ได้ไม่แต่เคส
สองคน ก็เล่นกันสองคน
กี่คนล่ะ
ใหญ่เออ
เราช่วยกันเล่น
กี่คนล่ะถึงได้ขนาดนั้น
ปวดหัวป่ะโอ้ไม่ไหวอ่ะ
ช่วยกันเล่น
ถามว่าประกันอะดีถ้าเรามีเวลาเราก็ไอ้นี่แต่ทั่วไปในหลักอะทั่วจะเป็นคนหนึ่งที่ดื้อหัวหน้าตู้จะ
มาเข้ากัน หลบเลย
control ตัวไม่ได้เพราะตู้บอกว่าอย่ามาบังคับตัวนะตัวคือมีเวลาตัวต้องทำแล้วถ้าให้ตัวไปนั่งแบบหาเหมือนทั่วไปตัวไม่ใช่คนพูดที่เก่งแต่ถ้าใครอยากทำ
มา เนี่ย หลบไปแล้วโอ้ ยมันกระตก
พี่ไอแนว
และสนใจในตัวตัว
เออเขาก็พูดอย่าง
ตั้งได้
ถนัดแต่กระจก
นั้นแหละ
ปะนกแก้วไม่
บล็อก
ที่เขาก็
ถนัด
มากกว่า
บอกเงี้ยมันจะมีกลุ่มที่ว่าเขาที่จะทำอยู่แต่อยาก
แนวตั้งได้ปะนกแก้วไม่ถนัด
ถนัดแต่
ใช่
รู้ว่าข้อมูลมันคืออะไรบ้าง
กระจกบล็อกมากกว่าก็ได้
ใช่แล้วก็คนที่ตั้งใจจะทำจริงๆแล้วคือทำด้วยใจแต่คนที่เหมือนเราไปขอให้เขาช่วยอ่ะเพิ่ง
อืม น่ามันน่ารำคาญ
ปีเดียวจบเขาไม่ทำอีกแล้วปีหน้าว่ามันเขาทำเขาช่วยแต่ถ้า
เออถูก
พื้นอะพื้น
คนที่จะอย่างตัวก็เลยขายยากเพราะตัวจะเน้นคนแต่ถ้าแบบ มาแบบอุ้ยพี่ทำหน่อยสิช่วยปีเดียวแล้วเงินส่งเรามันสูญไปหมดแหละอย่าทำเลย
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
อันนี้เหลือ
แบบเนี้ยตัวจะ
โอ้ยสวัสดีครับ
เป็นอะไรที่
อืม